ทำไมเวียดนามเป็นที่จับตาด้านการลงทุนด้านของเทคโนโลยี หนึ่งในเซอร์ไพรส์นะคะของงาน WWDC ก็คือเวียดนามจะได้ใช้งาน Apple Intelligence ในปีนี้ แถมบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งก็เลือกลงทุนที่เวียดนามมากขึ้น รวมถึงบางแห่งนะคะ ก็จะย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยไปที่เวียดนาม แล้วอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้เวียดนามกลายเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีต้องจับตามอง ลองไปวิเคราะห์กันค่ะ การวางตำแหน่งของประเทศเวียดนามกำลังถูกจับตามองว่าเป็นเสือตัวใหม่แห่งเอเชีย ด้วยอัตราการเติบโตของ GDP นะคะเฉลี่ย 7% ต่อปีตลอด 5-6 ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะก็ต้องยกความดีความชอบให้กับรัฐบาลที่มีความชัดเจนมากๆในการวาง positioning ของประเทศ ตั้งเป้านะคะเปลี่ยนเวียดนามให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูงภายในปี 2045 โดยมองว่าเทคโนโลยีนั้นนะจะเป็นกุญแจสำคัญในการผลักดันให้ GDP ของประเทศส่งผลให้ภาครัฐนะคะออกนโยบายและปรับกฎหมายต่างๆ ให้สอดคล้อง เพื่อให้กลายเป็นฐานการผลิตนะคะของภูมิภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงนะคะการสร้างเขตนิคมอุตสาหกรรมที่ทันสมัย ให้รองรับกับอุตสาหกรรมการผลิตค่ะมีการปรับกฎหมายนะคะให้เอื้อต่อการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติ ล่าสุดค่ะผลักดันกฎหมายนะคะ Digital Technology Industry Law นะคะที่จะมีผลบังคับใช้ 1 มกราคมปีหน้าด้วยนะ ด้วยการผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลรอบด้านทั้ง AI ทรัพย์สินดิจิทัล สตาร์ทอัพ การพัฒนาแรงงานเทคโนโลยี รวมถึงนะคะผลักดันอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เพื่อดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างชาติค่ะนอกจากนั้นนะคะจะมีการไล่ทำสนธิสัญญาการค้าเสรี FTA เชิงรุกนะคะกับประเทศและภูมิภาคต่างๆด้วย เช่น RCEP เป็นความตกลงนะคะหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค CPTPP ความตกลงนะคะหุ้นส่วนทางการค้าภาคพื้นแปซิฟิกที่ครอบคลุมและก้าวหน้า EVFTA ความตกลงการค้าเสรีสหภาพยุโรปและเวียดนามค่ะ รวมๆแล้วนะคะมากกว่า 50 ประเทศ ส่งผลให้นะคะบริษัทที่เข้ามาลงทุนนั้นนะไม่ต้องกังวลเรื่องต้นทุนด้านการนำเข้าและส่งออก เพื่อให้สินค้ามีสัญลักษณ์ Made in Vietnam สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ค่ะ เพราะว่าเวียดนามนะคะมองไกลกว่านั้นไม่ใช่แค่รับจ้างผลิตเท่านั้น แต่มองไกลนะคะในการปั้นแบรนด์ Tech by Vietnam ส่งออกเทคโนโลยีที่พัฒนาเองไปสู่ตลาดโลกนั่นเองผลักดันให้เกิดบริษัทเทคโนโลยี 150,000 แห่งภายในปี 2578 ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวเลขนี้นะคะไม่ไกลเกินจริงเลย เพราะว่าตอนนี้นะเวียดนามมีสตาร์ทอัพมากกว่า 11,500 รายแล้ว ซึ่งมี 7 รายนะคะที่กลายเป็นยูนิคอร์นไปแล้วค่ะ นั่นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA Samsung รวมถึง Apple นะคะถึงลงทุนและให้ความสำคัญกับตลาด Vietnam มากขึ้นนั่นเอง ที่ตั้งของ Vietnam เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการผลิตและกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆ สามารถเชื่อมโยงการขนส่งทางบกและทางน้ำเข้าด้วยกันได้ โดยเฉพาะค่ะ ด้านเหนือที่ติดกับจีนทำให้สามารถนำเข้าวัตถุดิบหรือส่งสินค้าไปประเทศจีนได้ง่ายมากๆ ส่วนทางน้ำเองค่ะ ก็มีท่าเรือหลายแห่งทำให้การกระจายสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกา ยุโรป และภูมิภาคอื่นๆ ในเอเชียได้ด้วยค่ะการเติบโตนะคะของคนชนชั้นกลาง แน่นอนว่าเศรษฐกิจ Vietnam เติบโตมากๆ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็มาจากปัจจัยภายในประเทศที่ตอนนี้นะคะมีประชากรเกิน 100 ล้านคนไปแล้ว โดยเฉพาะประชากรนะคะวัยหนุ่มสาวที่เป็นกำลังสำคัญนะคะก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน กลุ่มคนชั้นกลางค่ะใน Vietnam ก็โตขึ้น ดันให้ทั้งธุรกิจค้าปลีกธุรกิจในบริการโตขึ้นเยอะมากๆ ส่งผลให้รายได้ของคนในเมืองและชนบทเพิ่มขึ้นค่ะ ถือเป็นอีกตลาดใหญ่ในอาเซียนนะซึ่งดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศได้ดีเลยค่ะ ในขณะที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุอยู่ราวๆ 16% ของประชากรทั้งหมด ต่างจากประชากรไทยล่าสุดนะคะ ที่เขาบอกมาคือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 มีจำนวนคนอยู่ที่ 65 ล้านคนนะคะ ซึ่งลดลงติดต่อกัน 5 ปี แล้วมีสัดส่วนผู้สูงอายุอยู่ราวๆ 20%ค่ะ Vietnam เนี่ยถือเป็นตลาดแรงงานใหญ่อีกหนึ่งแห่งของอาเซียนนะ จากรายงานล่าสุดของสำนักงานสถิติแห่งชาติของ Vietnam เขาพบว่าตอนนี้ค่ะ ประชากรวัยแรงงานสูงถึง 52.9 ล้านคน โดย 35% นะคะ เป็นกลุ่มคน Gen Y ค่ะ ที่มีการคาดการณ์ว่าแรงงานใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีละ 500,000 คน โดยอัตราส่วนการว่างงานนะคะอยู่ที่ 2.2% เท่านั้นค่ะ ค่าจ้างแรงงานนะคะก็ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับประเทศใกล้เคียงในภูมิภาค ซึ่งปัจจุบันนะคะขั้นต่ำของ Vietnam นั้นเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 215 บาท อยู่ในอันดับที่ 6 ของอาเซียนค่ะที่สำคัญนะคะ Vietnam เนี่ยเขาเน้นพัฒนาแรงงานที่มีศักยภาพสูงมากขึ้นด้วยแรงงานรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมากขึ้น สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำงานในภาคบริการและภาคอุตสาหกรรมค่ะ ฝั่งภาครัฐกันบ้างนะคะ ก็ปรับกฎหมายให้สอดคล้องกับการปั้นคนรุ่นใหม่ ทั้งการพัฒนาหลักสูตร การอบรม การยกระดับทักษะนะคะ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ 2 บรรจุหลักสูตรนะคะเข้าไปในโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ควบคู่นะคะกับการเตรียมแก้กฎหมายเปิดให้ทางแรงงานทักษะเนี่ยขั้นสูงถือ 2 สัญชาติได้ ดึงดูดค่ะทั้งคน Vietnam ที่ไปทำงานต่างประเทศ รวมถึงนะคะชาวต่างชาติที่มีทักษะขั้นสูงให้เข้ามาทำงานใน Vietnam มากขึ้นนั่นเอง คนภายนอกอาจจะเห็นภาพที่สวยหรู แต่จริงๆแล้วเนี่ยคน Vietnam เองนะคะก็ไม่ได้ปลื้มเท่าไหร่หรอกค่ะ เนื่องจาก Vietnam เองเนี่ยก็ใช้นโยบายต่างๆคล้ายกับจีนค่ะ ด้วยระบบการปกครองแบบสังคมนิยมที่ดำเนินการนโยบายต่างๆนะคะได้โดยทันทีโดยไม่ต้องผ่านสภา นั่นทำให้กฎหมายและทิศทางของประเทศเนี่ยถูกกำหนดโดยมุมมองของคนกลุ่มเดียว ขาดกลไกในการตรวจสอบ หากนโยบายนะคะเกิดข้อผิดพลาดก็ไม่มีระบบอะไรที่สามารถเตือนล่วงหน้าได้ค่ะ แม้เศรษฐกิจนะคะจะเปิดกว้างขึ้น แต่ประชาชนเองก็ขาดเสรีภาพในการแสดงออก การวิพากษ์วิจารณ์ยังถูกควบคุมอย่างมากนะคะ ประชาชนนะคะไม่มีสิทธิ์มีเสียงนะเหมือนประเทศที่ใช้ระบบประชาธิปไตย ส่งผลให้คนเวียดนามที่เป็นกลุ่มคนอายุน้อยเนี่ยมองว่าตัวเองไม่มีอนาคต อยากย้ายจากประเทศตัวเองนะคะไปอยู่ที่อื่นนั่นเอง โดยเฉพาะนะคะกลุ่มคนวัยทำงาน อายุประมาณ 18-35 ปี ซึ่งเป็นสัดส่วน 60% ของประชากรค่ะ เนื่องจากรัฐบาลนะคะเขาก็จะพยายามกดค่าแรงเอาใจต่างชาติ เมื่อค่าแรงต่ำค่ะ ก็ไม่สามารถเป็นแรงจูงให้คนเก่งเนี่ยอยู่ได้ ในขณะเดียวกันค่ะ งานที่ใช้ทักษะสูงก็ยังมีจำนวนไม่มากพอ ขาดโอกาสในการพัฒนาทักษะระดับสูงทำให้หลายคนค่ะ อยากออกไปหาโอกาสในต่างประเทศ นั่นจึงไม่น่าแปลกใจที่ซิลิคอนวัลเลย์มีคนเวียดนามมาทำงานกันมากขึ้นนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนห่วงก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเอง เวียดนามนั้นพึ่งพาจีนเป็นหลักเลย พึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบ เครื่องจักรชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเคมีภัณฑ์จากจีนอย่างมหาศาลเลยค่ะ รวมถึงนะคะจีนเองก็เป็นตลาดส่งออกรายใหญ่ของเวียดนามทำให้จีนเนี่ยมีอำนาจการต่อรองค่อนข้างสูง สามารถใช้อำนาจทางการค้ากดดันเวียดนามได้ตลอดเวลา ซึ่งก็จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะ ต่อภาคการผลิตของเวียดนาม ทั้งหมดนี้ค่ะ ถ้าย้อนกลับมามองประเทศไทยเองก็มีศักยภาพไม่แพ้เวียดนาม ถือว่าเป็นหนึ่งโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องเก็บเอาไปคิด และลงมือทำอย่างจริงนะคะ ก่อนที่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เวียดนามอาจจะแซงหน้าไทยไปไกลแล้วก็ได้ค่ะ
ซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าวไอทีหลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะ กดเลยนะ